แผ่นดินจะแบ่งแยก เมืองไทยจะร่ำรวยจากทรัพย์ในดิน3อย่างนี้ ใช้หลายพันปีไม่หมด ท่านผู้ฟังคะ คำทำนายประเทศไทยจะค้นพบทรัพยากรที่มีมูลค่ามหาศาล ที่ว่ากันว่าใช้กันหลายพันปีไม่มีหมด แต่ก่อนจะค้นพบทรัพยากรนี้ แผ่นดินจะต้องไหวหรือแยกตัว เพื่อให้ทรัพยากรลอยตัวขึ้นมานั่นเองค่ะ ท่านผู้ฟังคะ พุทธพยากรณ์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ โดยมีผู้ถามถามว่า น้ำมันในประเทศไทยมีเยอะจริงๆหรือคะ หลวงพ่อเมตตาตอบว่า มันไม่เฉพาะน้ำมันอย่างเดียวนะ ทรัพยากรที่มีค่ามาก ที่สามารถทำให้ประเทศไทยเป็นมหาเศรษฐีของโลก มันมีอยู่เยอะ โดยเฉพาะแร่ยูเนียมของเรามีหลายจุด และจะมีแร่สำคัญที่มีรังสีร้ายแรง ใช้ได้ทั้งทางทำลายและทางสันติภาพมากมาย ที่เรียกกันว่าแร่ใส แต่แร่นี้ถ้าจะค้นได้ ก็ต้องหลังจากการค้นหาน้ำมันได้ก่อน เพราะว่าทางนี้ยังไม่มีใครสนใจ การใช้แร่นี้ และวิธีที่จะนำมาใช้ประโยชน์ ก็ใช้กรรมวิธีคล้ายคลึงกันกับแร่ยูเรเนียนแต่ว่าวิธีต่างกันเล็กน้อย แร่นี้มีมูลค่าจะเป็นทรัพยากรของประเทศ ส่วนทรัพยากรที่เป็นทองคำ ทรัพยากรส่วนนี้มีกระจายอยู่ทั่วประเทศ ส่วนที่คนโบราณรวบรวมเป็นแท่งไว้แล้วก็มี และจะหาจุดให้ใหม่ตามแผนที่ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับเวลา สรุปแล้วทรัพยากรส่วนที่เป็นแร่ใสก็ดี ทั้งสามนี้ น้ำมันเป็นตัวชูโรง และทรัพยากรที่หาได้ก่อน ทั้งนี้เพราะว่าคนต้องการน้ำมันก่อน ทรัพยากรที่จะปรากฏขึ้นทีหลังคือทองคำ ทองคำนี้มีจุดตั้งแต่เหนือถึงใต้ แต่ก็เป็นส่วนที่มีความลึกมาก คนที่สนใจมีน้อย เพราะนึกว่าทองคำไม่มี แต่เมื่อได้น้ำมันแล้วก็ไม่เป็นไร ทรัพยากรส่วนที่เป็นทองคำต้องใช้แรงงานสูง เพราะว่าบางจุดเดินเข้าไปอยู่ใต้ภูเขา ถ้าจะบุกเบิกตามวิธีการที่เราใช้กันในสมัยปัจจุบันคือ ใช้น้ำฉีดหรือขุดด้วยเรือ ก็รู้สึกว่าจะได้ผลไม่มากนัก ทองคำบางส่วนก็ปนอยู่กับแหล่งวูลแฟม แต่อยู่ลึกกว่า ถ้าอาศัยการค้นคว้าด้วยดาวเทียม ก็รู้สึกว่ามีจุดที่แสดงให้เห็นได้ง่าย เวลานี้ฝรั่งมีความรู้ในการค้นคว้าด้านนี้ใกล้ความจริงมาก สำหรับแร่ใส เท่าที่เห็นเวลานี้ก็มีความลึกสักหน่อย ต่อไปเมื่อถึงเวลาอันสมควร แร่นี้จะมีความอ้วนขึ้น หนาตัวขึ้น อีกอย่างหนึ่งจะพูดว่าเป็นเพราะการดูดน้ำมันมากๆ หรือจะพูดว่าแผ่นดินยุบลงไป หรือจะพูดว่าแร่ลอยขึ้นมาก็ไม่ถูก ส่วนที่ถูกควรจะพูดว่าแร่เลื่อนขึ้นมา เนื่องจากการเคลื่อนไหวของแผ่นดิน ระยะ 10 ปีถึง 20 ปีข้างหน้า ผิวของแร่จะอยู่บนพื้นดิน จะได้มาในเวลาควบคู่กับทองคำ ตอนนั้นเมื่อทองคำปรากฏ แร่ใสปรากฏ คนเลวจะน้อยลง คนเลวภายในก็น้อยลง คนไทยที่เขาว่าเป็นไทย แต่พูดไทยไม่ชัด มีเกลื่อนกลาดอยู่ในประเทศไทย ก็หมดกำลังที่ปรารถนาจะยึดประเทศเป็นของเขา ก็จะมีใจเป็นไทยขึ้นคือ หวังว่าการเข้าเป็นหุ้นส่วนจะดีกว่าคิดประทุษร้าย ในตอนนั้นไทยจะเป็นอิสระเต็มที่ แต่ที่ทรัพยากรทั้งหลายกำลังจะปรากฏขึ้น ก็เพราะอาศัยบุญญาธิการของพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันมีมากพอสมควร เพียงพอที่จะเป็นผู้วางรากฐานให้ปรากฏพบแหล่งน้ำมันขึ้นในประเทศเป็นอันดับแรก สำหรับในการต่อไป ก็อาศัยพื้นฐานความดีของพระองค์ และข้าราชการบางส่วนที่มีความดี ก็จะเป็นเหตุให้มีน้ำมันขึ้นมาใช้สอย และได้แร่ธาตุบางอย่างที่มีคุณค่าสูงมาบ้างตามสมควร พระราชาองค์นี้จะเป็นที่พึ่งของคนไทยต่อไป ความราบเรียบสงบเงียบจากอันธพาล จากคนที่ขายชาติ จะค่อยๆมีขึ้นทีละน้อย จิตใจของคนเป็นไทยขึ้นมาทีละหน่อยทีละหน่อย ในเมื่อพระมหากษัตริย์ทรงอยู่ในทศพิธราชธรรม และข้าราชบริพารรู้จักความเป็นไทย ไทยเก่าๆจะเข้าสิงใจไทยปัจจุบัน ให้ทำการให้ประเทศไทย เพื่อไทย การคิดล้มล้างชาติไม่มีผลสำหรับคนทั้งหลายที่คิด พวกเขาจะต้องสลายตัวตามกาลสมัย พระพุทธศาสนาก็จะรุ่งเรืองขึ้นอีกครั้งหนึ่ง จะมีพระอริยเจ้ามาคล้ายกับสมัยที่พระพุทธเจ้ายังทรงมีชีวิตอยู่นั่นเองค่ะ ท่านผู้ฟังคะ นี่คือคำทำนายของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ อ้างอิงคัดลอกจากหนังสือหลวงพ่อตอบปัญหาธรรม ฉบับพิเศษเล่ม2 หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานีนั่นเองค่ะ ท่านผู้ฟังคะ อาณาจักรบริเวณที่ตั้งของประเทศไทยนี้ แต่โบราณมาเรียกกันว่าสุวรรณภูมิ หมายถึงแผ่นดินที่เกลื่อนไปด้วยทองคำ ในสมัยกรุงสุโขทัยได้สร้างพระพุทธรูปด้วยทองคำหลายองค์ ซึ่งยุคต่อมาถูกโบกปูนฉาบซ่อนไว้ และมาพบกันในสมัยนี้ เช่นพระพุทธรูปทองคำที่วัดไตรมิตร หล่อด้วยทองคำหนักถึง5 ตัน จนกินเนสบุ๊กต้องระบุว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก และไม่ได้พบเพียงองค์เดียว พบหลายองค์แล้ว ที่ยังไม่ถูกพบก็คงมี ทองคำที่นำมาหลอมพระพุทธรูปเหล่านี้ คงไม่ได้นำมาจากต่างประเทศ แต่ทว่าขุดได้ในประเทศไทยของเราเอง และขุดได้มากถึงขนาดนั้น ส่วนในสมัยกรุงศรีอยุธยา ชาวตะวันตกที่เจริญก้าวหน้าด้วยสถาปัตยกรรม และศิลปกรรมที่สุดในยุค แต่พอมาเห็นปราสาทราชวังของสยาม ต่างตะลึงในความวิจิตรการตาที่อร่ามไปด้วยทอง และนำความตื่นตาตื่นใจกลับไปเขียนเล่าให้เพื่อนร่วมทวีปฟัง พิมพ์เป็นหนังสือออกเผยแพร่ในยุโรปหลายต่อหลายเล่ม โยเซาเต้นผู้จัดการบริษัทการค้าของฮอลันดา ซึ่งมาประจำการอยู่ในสมัยพระเจ้าทรงธรรม และสมัยพระเจ้าปราสาททอง รวมเวลา 8 ปี ได้เขียนไว้ในจดหมายเหตุโยสเซาเต้นเมื่อพ.ศ. 2179 ว่า พระนครศรีอยุธยานี้จึงเป็นนครที่โอ่อ่าเต็มไปด้วยโบสถ์วิหาร ซึ่งมีจำนวนมากกว่า 300 และก่อสร้างขึ้นอย่างวิจิตรพิสดารที่สุด โบสถ์วิหารเหล่านี้มีปรางเจดีย์และรูปปั้นรูปหล่ออย่างมากมาย ใช้ทองฉาบอยู่ภายนอก สีเหลืองอร่ามทั่วไปหมด เป็นพระมหานครที่สร้างอยู่ข้างฝั่งแม่น้ำ โดยมีผังเมืองวางไว้อย่างเป็นระเบียบ จึงเป็นนครที่สวยงามมาก ตั้งอยู่ในทำเลที่เหมาะสม มีประชาชนหนาแน่นและเต็มไปด้วยสินค้าสิ่งของจำเป็นแก่ชีวิต นำเข้ามาค้าขายจากนานาประเทศ เท่าที่ข้าพเจ้าทราบ ยังไม่มีพระมหากษัตริย์องค์ใดในแถบนี้ของโลก ที่จะมีเมืองหลวงใหญ่โตมโหฬารวิจิตรพิสดารและสมบูรณ์พูนสุขเหมือนกับพระมหากษัตริย์ณราชอาณาจักรนี้ บันทึกรายวันของบาทหลวงเดอซัวซี หนึ่งในคณะราชทูตเซอร์วาเลียเดอโชมอง ก็ได้ยืนยันความงดงามของกรุงศรีอยุธยา ไว้ในจดหมายเหตุรายวัน การเดินทางไปสู่ประเทศสยามว่า เมื่อออกไปกลางแจ้ง ใครๆก็คงจะต้องเห็นช่อฟ้าหลังคาโบสถ์และยอดพระเจดีย์ซึ่งปิดทองถึง3 ชั้นมีอยู่ดารดาษทั่วไป ดูออกสะพรั่งพราวตา ข้าพเจ้าไม่ทราบแน่ชัดว่า ข้าพเจ้าจะทำให้ท่านนึกเห็นสิ่งงามๆเหล่านี้ไปด้วยหรือไม่ ขอจงเชื่อเถิดว่า ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นสิ่งใดที่จะสวยงามยิ่งไปกว่านี้ ในจดหมายเหตุของนายแพทย์เอนเยนเบิร์ตแกมเฟอร์ ชาวเยอรมัน ซึ่งเข้ามากับคณะทูตฮอลันดา ในสมัยพระเพทราชา กล่าวไว้ในไทยในจดหมายเหตุของแกมเฟอร์ว่า ในกรุงมีโบสถ์วิหารอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่ง มีบริเวณพอสมกับถนน และเต็มไปด้วยสถูปเจดีย์ปิดทองขนาดต่างๆ ความใหญ่โตไม่เท่าโบสถ์ของเรา แต่ความงามภายนอกนั้นยิ่งกว่ามากนัก เพราะมีช่อชั้นหลังคางอนซ้อนสลับกันเป็นอันมาก ในบรรดาชาติผิวคล้ำแห่งเอเชียทั้งหลาย สยามเป็นราชอาณาจักรอันเกรียงไกรยิ่งใหญ่ที่สุด และราชสำนักนั้นเล่าก็วิจิตรมโหฬารหาที่เสมอเหมือนมิได้ ส่วนจดหมายเหตุของนิโคลาแชแวตซึ่งร่วมคณะราชทูตฝรั่งเศสของเชอวาเลียเดอโชมอง เข้ามาในปี 2228 สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ได้บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ธรรมชาติ และการเมืองแห่งราชอาณาจักรสยามว่า พระที่นั่งองค์ที่ประทับของพระเจ้าแผ่นดิน อยู่ที่ลานชั้นในสุดเพิ่งสร้างขึ้นใหม่ ทองคำที่ประดิษฐ์ประดับไว้รุ่งระยับ ในจดหมายเหตุของบาทหลวงมองเซนเยอร์ เดอโดลิเย ที่มีไปถึงผู้อำนวยการคณะต่างประเทศ เมื่อวันที่ 22 มกราคม 2292 กล่าวว่า ได้มีคนไปพบบ่อทองคำซึ่งมีทองคำอยู่บนพื้นดินใกล้กับเมืองกุย ซึ่งเป็นหัวเมืองขึ้นแก่ไทย อยู่ทางทิศตะวันตกอ่าวสยาม ทองคำที่พบคราวนี้มีมาก และเป็นทองเนื้อดีด้วย ทองที่ร่อนมาได้ในคราวแรกนั้น พระเจ้ากรุงสยามได้เอาไปหล่อเป็นรูปพระพุทธบาท ทำรูปเหมือนกับพระพุทธบาทจำลอง ที่สลักในก้อนศิลา ห่างจากกรุงศรีอยุธยาไม่เท่าไหร่นัก แล้วพระเจ้ากรุงสยามได้โปรดให้เอาทองคำนั้นทำเป็นดอกบัวดอกใหญ่สำหรับประดับพระพุทธบาทในเวลาแห่ ลาลูแบร์ราชทูตจากฝรั่งเศสที่เข้ามาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และอยู่เมืองไทยถึง3 เดือน 6 วัน ได้เขียนไว้ในจดหมายเหตุของเขาเกี่ยวกับเมืองแร่ในประเทศสยามไว้ว่า ไม่มีประเทศใดจะมีชื่อเสียงในความสมบูรณ์ทางแร่มากกว่าชาวสยาม ดังจะเห็นได้จากพระพุทธรูปและเครื่องโลหะหล่อจำนวนมหาศาล และเช่นเดียวกัน ชาวสยามสกัดทองคำได้จำนวนมาก ซึ่งมิใช่จะใช้ประดับพระพุทธรูปที่มีอยู่จำนวนมากมายเหลือคณานับเท่านั้น อาคารสถานที่เช่น ฝาผนังห้อง เพดาน และหลังคาโบสถ์ยังดาดทองอีกด้วย บ่อแร่เก่าพบกันอยู่ทุกวัน แล้วยังมีซากเตาถลุงจำนวนมาก ซึ่งเชื่อว่าถูกทอดทิ้งไป เพราะสงครามกับพม่านานมาแล้ว ลาลูแบยังได้บันทึกไว้ว่า ในการพระราชทานเลี้ยงแก่คณะทูตฝรั่งเศสชุดก่อนว่า นอกจากจานอาหารจะเป็นทองคำหลายใบแล้ว สำหรับผลไม้ที่เสิร์ฟ มีบางถาดทำด้วยทองคำ ซึ่งสมเด็จพระนารายณ์ทรงโปรดให้ทำขึ้นเพื่อต้อนรับนี้โดยเฉพาะสำหรับท่านเดอโชมอง จากบันทึกของชาวต่างประเทศที่ตื่นตะลึงในความเหลืองอลามของทองคำ โลหะที่มีราคามากที่สุดในโลกที่ดาดอยู่ทั่วเมืองไทย ซึ่งในยุคนั้นเราไม่ได้ฟุ่มเฟือยถึงกับซื้อทองคำมาจากต่างประเทศมาประดับเมือง แต่ใช้สิ่งที่เรามีอยู่ตามธรรมชาติในแผ่นดินทองของเรา ทั้งยังส่งไปต่างประเทศด้วย มีเอกสารระบุว่าในปี 2283 สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ได้ส่งทองที่ขุดได้จากบ้านป่ารอน อำเภอบางสะพาน ไปถวายพระเจ้าหลุยที่ 14 ถึง 46 หีบ พระเจ้ากรุงฝรั่งเศสได้ทรงแนะนำให้ราชทูตไทยนำผู้เชี่ยวชาญการขุดทองของฝรั่งเศสไปช่วยด้วย นอกจากนี้ทั้งในสมัยกรุงศรีอยุธยา จนสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น พระสุบรรณบัตรซึ่งเป็นพระราชสารของพระเจ้าแผ่นดิน ที่ทรงมีไปถึงกษัตริย์เมืองอื่นนั้น ก็ยังเขียนไปบนแผ่นทองแทนกระดาษ ตลอดจนเครื่องใช้ในราชสำนัก ก็นิยมทำด้วยทอง แม้แต่ชาวบ้านตั้งแต่เด็กจนถึงคนแก่ ก็นิยมประดับทองกันเหลืองอาราม หลายคนยังนิยมเอาทองมาทำเป็นฟันเทียมด้วย แสดงว่าเรามีทองเหลือเฟือ มิสเตอร์เกรแฮมที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน ในสมัยรัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 6 ได้กล่าวถึงแหล่งทองในสมัยรัตนโกสินทร์ไว้ว่า ทองคำในทรายมีอยู่เกือบจะทุกลำธารในประเทศสยาม ปัจจุบันมีการยืนยันแล้วว่าในประเทศไทยมีแหล่งทองคำถึง 76 แห่งใน 31 จังหวัด มีแร่ทองคำประมาณ 700 ตัน หากสกัดเป็นทองคำบริสุทธิ์แล้ว จะมีมูลค่าประมาณ 900,000 ถึง 1 ล้านล้านบาท นอกจากที่มีชาวบ้านร่อนหาทองกันมานานแล้ว การทำเหมืองทองได้เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 ที่บ้านบ่อทอง อำเภอกบินบุรี เมืองปราจีนบุรี ซึ่งพบครั้งแรกในปี 2414 โดยเจ้าเมืองปราจีน ได้ทำเหมืองด้วยการขุดเจาะเป็นหลุมอุโมงค์ ลึกลงไปในดิน ต่อมาในปีพ.ศ. 2416 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดเกล้าให้พระปรีชากลการ ผู้สำเร็จวิศวกรจากสกอตแลนด์ ไปทำเหมืองทองที่นั่น พระปรีชากลการเบิกเงินหลวงไปลงทุนครั้งนี้ถึง 15,500 ชั่ง หรือ 1,240,000 บาท แต่ส่งทองมาได้เพียง 111 ชั่ง ซึ่งต่ำกว่าที่คาดหมายกันนัก แต่ตัวเองกลับใช้ชีวิตหรูหราในสังคมของฝรั่งเศส จนได้แต่งงานกับลูกสาวกงสุลอังกฤษ ทั้งยังทำตัวไม่เหมาะสมกับพระเจ้าอยู่หัว และทารุณคนงานที่ใช้ให้ดำน้ำไปตัดตอ แต่ใช้ถ่อค้ำไว้ไม่ให้โผล่จนจมน้ำตายไป2 คน ในที่สุดพระปรีชากลการที่ได้รับโปรดเกล้าเป็นเจ้าเมืองปราจีนด้วย ก็ถูกตัดสินประหารชีวิต หลังการตายของพระปรีชากลการ เหมืองทองกบินทร์บุรีก็ยังดำเนินการต่อ แต่สินแร่ลดน้อยลงจึงหยุดกิจการ จนในปี 2493 กรมโลหกิจได้ฟื้นฟูเหมืองทองแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ และขุดได้อีก 55 กิโลกรัม จนถึงปี 2500 จึงเลิกดำเนินการ ขณะนี้เหมืองแร่ทองคำแห่งแรกของไทยที่นี่ เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์เหมืองแร่ทองคำ แหล่งทองคำที่โด่งดังในสมัยก่อนอีกแห่งก็คือ เหมืองทองคำที่บ้านโต๊ะโมะ ตำบลภูเขาทอง อำเภอสุขิรินทร์ จังหวัดนราธิวาส ที่พบทองมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เช่นกัน ในป่าของเทือกเขาสุไหงโกลก ห่างจากชายแดนมาเลเซียราว 800 เมตร ชาวบ้านได้ร่อนทองได้จากสายน้ำของลำธารที่ไหลลงมาจากภูเขา ทำให้ผู้คนแห่เข้าไปหาทองกันเป็นจำนวนมาก และได้ทองคนละ 1-2 สลึงต่อวัน ในปี 2473 เมื่อบริษัทของชาวอังกฤษได้รับสัมปทานขุดทองที่โต๊ะโมะ และเปิดการทำเหมืองด้วยเครื่องจักร แต่ไม่ประสบความสำเร็จจึงเลิกราไป ในปี 2475 บริษัทฝรั่งเศสเข้ามาสำรวจพบว่าลึกลงไปในดินมีทองอยู่มาก จึงขอสัมปทานจากรัฐบาลเป็นเวลาถึง 20 ปี บริษัทนี้ใช้คนงานในการขุดถึง 1,000 คน และมีข่าวว่าเกิดเหมืองถล่มครั้งหนึ่งมีคนตายไป 100 กว่าคน จนถึงก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง บริษัทนี้ก็พากันกลับบ้านหมด ขุดทองได้ถึง 2,000 กิโลกรัม ยังไม่นับที่แอบใส่ช้างขนไปขายที่มาเลเซีย และใส่เรือส่งไปที่ฝรั่งเศส แหล่งทองที่มีชื่อเสียงอีกแห่งและขุดมาตั้งแต่โบราณกาล ทั้งยังเป็นทองคำเนื้อบริสุทธิ์ไม่มีแร่ธาตุอื่นเจือปน ขุดขึ้นมาจากดินได้เป็นก้อน โดยไม่ต้องนำไปถลุงก่อน เรียกกันว่าทองนพคุณ หรือทองเนื้อกล้าว แหล่งทองแห่งนี้ก็คือบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งเป็นทองที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงไปถวายพระเจ้าหลุยที่ 14 แห่งฝรั่งเศส ทั้งยังบันทึกไว้ว่า ในพ.ศ.
1289 ผู้รั้งเมืองกุยบุรี ได้ส่งทองหนัก3ตำลึง ไปถวายพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ จึงทรงเกณฑ์คนจำนวนกว่า 2,000 คนไปร่อนทองที่บางสะพาน ได้ทองคำหนักถึง 54 กิโลกรัม ทรงนำทองนี้ไปแผ่เป็นแผ่นหุ้มยอดมณฑปพระพุทธบาทสระบุรี ชาวบ้านได้ร่อนทองที่บางสะพานนี้ตลอดมา จนจำนวนทองที่หาได้ลดลงอย่างมาก ในพ.ศ. 2548 เกิดฝนตกหนักที่บางสะพาน น้ำป่าได้พัดพาทองมาติดอยู่ตามซอกหิน ทำให้มีการขุดร่อนทองกันอย่างมโหฬารอีกครั้ง จนเกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวดูการขุดทองในปัจจุบัน นอกจากแหล่งทองที่มีชื่อเสียงมาตั้งแต่โบราณทั้ง3แห่งนี้ ปัจจุบันยังมีการสำรวจพบอีก 76 แห่งใน 31 จังหวัด และ 4-5 แห่งมีปริมาณทองมากพอที่จะทำเป็นเหมืองทองคำได้ และมีผู้ได้รับสัมปทานบัตรให้ขุด อย่างเหมืองที่มีเรื่องโด่งดังอยู่ในเวลานี้คือ เหมืองของบริษัทอัคราที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งส่งไปถลุงที่ต่างประเทศ ขายในรูปแบบทองคำแท่งในตลาดโลก ในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยได้กลายเป็นผู้ส่งออกทองคำอีกประเทศหนึ่ง แม้ยังมีจำนวนน้อยแต่ก็เพิ่มขึ้นทุกปี อย่างในพ.ศ. 2554 มีตัวเลขว่าเราส่งออกทองคำรวม 2,860,219 กรัม มีมูลค่า 4,425.4 ล้านบาท และเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว ในพ.ศ. 2555 ผลิตได้ 4,895,021 กรัม มูลค่า 8,119.9 ล้านบาท ทองคำจึงเป็นความหวังอีกอย่างหนึ่งของประเทศ นอกจากน้ำมันค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ สุดท้ายนี้ขอน้อมกราบพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน บัวบูชาขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้กัลยาณมิตรเป็นบุญกุศล หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่สิ่งดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่าน นิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุ